นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับทำ เอ่อ เป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองทำใบ ไม่ใช่ใบนะที่ครอบตัดหญ้าก็ได้นะครับผมนี่ครับเครื่องตัดหญ้านะครับ พอดีช่วงนี้นะครับเป็นช่วง หน้าทำนาปีนะครับหลายๆท่านก็ หาหญ้านะครับให้สัตว์เลี้ยงค่อนข้างจะยากนะบางคนต้องไปตัดหญ้าตาม สวนนะครับตามสวนตาม ที่เขาเล็กๆนะครับที่เขาปลูกผักปลูก ต้นไม้เอาไว้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ บางคนก็ตัดตามบ้านนะครับมีต้นไม้มีโขดหินหรือว่ามีท่อนะครับที่เขาใส่กระถางดอกไม้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็กังวลนะครับหลายๆท่านนะครับเหมือนผมไหมครับที่รู้สึกว่า ไปตัดนะครับเวลาเราไปใกล้ๆกระถางครับมันก็กะระยะไม่ถูกนะครับมันก็จะโดน โดนกระถางบ้างโดนก้อนอิฐก้อนหินที่เขาวางต้นไม้บ้างหรือว่าโดน โคนต้นไม้เขาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับต้นไม้ที่เขาปลูกก็จะเสียหายนะครับดอกมงดอกไม้ ครับก็เลยนะครับหาวิธีนะครับเจอวิธีนี้นะครับใบพัดลมนะครับไม่แน่ใจประมาณอันนี้น่าจะสิบแปดนิ้วนะครับน่าจะเป็นพัดลมสิบแปดนิ้วนะครับเราก็จะนำมา ดี ไอ วาย นะครับอันนี้นะครับที่ผมนำมาแล้วก็ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับแต่จะให้เพื่อนๆดูนะครับใบพัดลมมันจะมีสองวงแบบนี้นะครับนี่คือวงนอกนะครับอันนี้วงในนะครับผมก็จะ เอาวงในนะครับคือเราจะไม่เอาวงนอกแล้วก็ตัดนะครับตัด ลวดตรงนี้นะครับตัดออกมาเลยนะครับตัดออกมาเลยนะครับวงข้างนอกนะครับ แล้วก็ให้เหลือที่วงในนะครับนี่คือตัวที่ผมตัดแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือวงนอกนะครับที่เพื่อนๆเห็นอันนี้นะครับนี่นะครับผมก็จะใช้ครีมตัวนี้นะครับมันพอตัดได้นะครับมี เอ่อมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ให้เหลือแบบนี้นะครับ นะเหลือแบบนี้แล้วก็คือวงนอกอันนี้คือเราไม่ใช้นะครับเราก็ไม่เอานะครับเอาไปแล้วก็วงในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ วงในพัดลมนะครับวงชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะนำมา อันนี้ผมก็จะผ่าตรงนี้นะครับนี่ ให้เพื่อนดูเนี่ยตรงนี้ผ่านะครับเนี่ย ผ่าตรงนี้นะครับแล้วเราก็ง้างขึ้นนะครับ ง้างขึ้นนะครับพัดลมมันจะมีช่อง ช่องตรงกลางแบบนี้นะครับนี่ช่องตรงกลางแบบนี้นะครับ ผมก็เอาช่องนี้นะครับมาสวมกับตรงนี้นะครับเราง้างขึ้นนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับง้างขึ้นแล้วก็อีกฝั่งก็ง้างลงแล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับพอมันเข้า ได้รูปได้รอยแบบนี้แล้วนะครับเราก็ มาดึงมาให้เท่ากันนะครับแล้วก็เอาลวดนะครับมัดนะครับมัดตรงที่เราผ่าตรงนี้นะครับที่ผมผ่าไว้นะครับปึ๊บเอาลวดมัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะตัดหญ้าได้ครับยังไม่ทดลองครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับก็เลย เอ่ออยากนำเสนอเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการตัดหญ้า ตามบ้านหรือตามสวนนะครับ ที่มีต้นมงต้นไม้หรือมีกระถางดอกไม้นะครับ แต่มีหญ้าขึ้นเยอะในช่วงนี้อยากจะตัดแต่งนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆว่ามันจะโดนใบมีดไหมผมดูแล้วไม่โดนครับระยะนะครับ นี่คือระยะนะครับ ห่างอยู่นะครับ ห่างอยู่นะครับนี่นะครับ ห่างประมาณเกือบหนึ่งข้อนิ้วนะครับ หมุนได้สบายอิสระนะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับสำหรับใบข้างล่างนะครับ ใบตัดหญ้าก็จะอิสระตรงนี้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรายึดไว้ กับลวดแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงข้างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ มันจะเข้ามาพอดีนะครับ เกือบพอดีนะครับนี่ร่องรูนี้นะครับ แน่นนะครับ ใส่ปุ๊บแน่นนะเนี่ย เห็นไหมครับ ติดสนิทเลยครับตัวนี้นะครับ สนิทตัวนี้ นี้เราก็ดึงมาข้างหลังใช้ลวดดึงรั้งไว้แบบนี้นะครับ ยังไม่ทดลองนะครับ แต่คิดว่าผมคิดว่าใช้ได้นะครับอยู่นะครับ อันนี้อยู่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ที่เขาขายตาม โซเชียลตาม TikTok นะที่เขาจำหน่ายนะครับ อันนี้ลงทุน ไม่เยอะนะครับ คิดว่าพัดลมเก่าๆที่มีใบ เสียแบบนี้นะครับ ที่ว่าเพื่อนๆคงจะมีนะครับ หลายๆคนที่มีพัดลม ที่เสียแล้วก็ไม่ได้ใช้คือซ่อมไม่ได้หรือไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็เอาใบมา ตัดตัดนะครับ แบบนี้นะครับ เอาวงข้างในเขามา ใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับ อิสระต่อกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้มันจะ กระเทือนนะครับ หรือว่าไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้มันจะ ถ้าเป็นน็อตนะครับ เห็นหลายคนสอบถามนะครับ ที่เขาใช้ สำเร็จรูปนะครับ ในโซเชียลนะครับ ว่าเออน็อตมันจะหลวมไหมจะโดนกันไหมอันนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ อันนี้แน่นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ผมยึดไว้กับเอามาสวมเฉยๆนะครับ นี่แล้วก็เอาลวดมัดไว้แบบนี้นะครับ นี่มัดไว้ตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนจะเอาอย่างอื่นมัดก็ได้นะครับ แต่ผมเพิ่งลองลองนะครับ ยังไม่ทดสอบนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ แล้วก็ใบพัดก็อย่างที่บอกครับ มันอิสระนะครับ มันไม่ได้เกี่ยว ใบพัดไม่ได้ชวน ตัวนี้หมุนด้วยนะครับคือตัวนี้ก็อยู่นิ่งนะครับ มันจะอยู่นิ่งแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราตัดนะครับ มันแทบจะไม่ ไม่ได้มีการกระทบกระเทือนอะไรมากมายอันนี้นะครับ เวลาเราตัดเราก็เอาตัวนี้ ไปใกล้ๆกับกระถางต้นไม้หรือว่าไป พิงไว้ไปชนไว้กับตอไม้ต้นไม้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดหญ้ามันก็หมุนอันนี้นะครับ ระยะห่างก็ประมาณนี้นะครับ ห่างประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปชิดๆนะครับ แล้วก็หมุนนี่ครับ ใบมีดก็จะ ไม่โดนต้นไม้ไม่โดนกระถางนะครับ แล้วก็ไม่โดน สิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่เป็น สิ่งกีดขวางใหญ่ๆนะครับ มันก็จะ หมุนแบบอิสระแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะใช้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ และก็คงจะได้ สาระดีๆจากอันนี้นะครับ ผมยังไม่ทดสอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทดสอบเสร็จแล้วก็ คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมถึงจะได้เอาไปทดสอบนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไปแล้วนะครับ ผมบ๊ายบาย